ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารัก นับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง 1 มิถุนายนโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย ท่านผู้ชมเราไปชมกันใบนี้ครับอ.คมสูตรที่3แต้มรวม3ตัวบนนะ แต้มรวม3ตัวบน ก็แบ่งปัน2 3 4 5 6 8แต้ม2แต้ม3แต้ม4แต้ม5แต้ม6และก็แต้ม8 6ตัว6แต้ม ในทันที่แล้ว หลุดไป หลุดไปนะ ต่อไปครับผมใบนี้แต้มรวม3ตัวบนสูตรที่2สูตรที่2อดีตผ่านไหมเอ่ย หลุดไป ผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับเต้น4เต้น9เต้น0เต้น2เต้น7เต้น8สูตรที่2นะท่านผู้ชมนะเป็นสูตรที่2ก็ขอบคุณอย่างมากครับผม ต่อไปครับผมใบนี้10ล่าง3สูตร10ล่าง3สูตร906 3สูตรชูนนะ3สูตรชูน906นะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมากครับผม ต่อไปครับผมใบนี้ครับแนวทาง2ตัวล่าง ก็แบ่งปัน อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผม 94 24 98 28 94 98 24 28ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย ชุดเดียวบนชุดเดียว 475 574 457นะ3ชุด แบ่งปัน3ชุดให้พิจารณาเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม แบ่งปันคู่2ตัว 34 39 30 49 40 90 34 39 30 49 40 90ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้เต็มรวมล่าง เต็มรวมล่างอ.คม 01 2 3 4 5 01 2 3 4 5แบ่งปันเต็ม 1 0 2 3 4 5 อดีตผ่าน อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้อ.คมแนวทานบุญนะ 2 3 4 5 2 3 4 5ก็มีหลุดบ้างนะมีหลุดมีผ่านบ้าง เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับ2 3 4 5 2 3 4 5 ต่อไปครับผมใบนี้อ.บุญรอด เบ่งปัน40 41 46นะ เบ่งปันเด่น4กับ5 50 53 56ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ก็แบ่งปันทันเด่น6กับ8รอง7กับ9 39 8 9 6 8 9 9 8 9 3 8 7 9 8 7 3 7 6 3 7 9 6 9 3 6 9 6 9 0 7 4 0 7 4 7 7นะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ เด่นบน9กับ2เน้น912รอง629การ221เด่นล่าง5กับ0เน้น0550ดับบน04857ดับล่าง2349ต่อไปครับผมใบนี้กัปตันเด่นล่างไม่ชน สูตรที่1กับสูตรที่2จับคู่24 28 21 5 8 5 4 5 1 7 4 7 8 7 1 9คู่ 9คู่ ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ใบนี้ครับ10ล่าง แบบ4ตัวนะ10ล่างแบบ4ตัว2 6 7 8 2 6 7และก็8นะ เบ่งปัน4ตัวให้ พิจารณาเป็นแนวทาง แนวทางใหม่นี้ครับผมแบ่งปันอีกแล้วนะอดีตที่แล้วผ่านแนวทางใหม่นี้ครับ ก็แบ่งปัน1569 1569นะท่านผู้ชม 1569 1569ต่อไปครับผมใบนี้ เต็มรวมล่าง เบ่งปันเต็ม0 1 2 3 4 5อดีตผ่าน เดี๋ยวทันที่แล้วหลุดไป ต่อไปครับผม เต็มรวม3ตัวบนสูตรที่1อดีตผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับ4 5 6 8 9 0 4 5 6 8 9 0นะท่านผู้ชมนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยรัชนุช10ล่าง90หน่วยล่าง34จับคู่94 04 93 03นะ4คู่ เบ่งปัน4คู่นะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม เซียนลุง เบ่งปันเด่น9กับ0 5 9 9 6 0 5 0 6 6 1 6 5 9 0คู่ล่าง8 1 8 2 9 8 7 6 9 2หลักร้อย3 9 0 3 0 5 3 0 6 3 5 9 3 9 6 0 5 9 0 9 6 9 0 6 9 0 5ขอบคุณจริงๆแนวทางที่แบ่งปันอย่างเรียวทันใจ ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เราพบกันใหม่ คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม